เอาป้าตุ้ยบอกแม่ครัวผัดบวบเลยเด้อ อ่า มันจะเป็นห่วงอาหารการกินอยู่เนี่ย ปกติวันแรกทุกเช้าเนี่ย ได้เลขสักสามตัวแต่รอบนี้ได้สองตัว
เออ
<laughs> แต่ไม่รู้วันที่อะไรนะหนึ่งจะออกอะไรก็เดี๋ยวเราลุ้นๆกันนะสองตัวนี้นะ <laughs> อ่ะเมื่อกี้เลขหนึ่งละ ต่อไปเลขสอง อ่าจำง่ายๆหนึ่งกับสองเนี่ยตรงข้ามกันถ้าเราจำเลขหนึ่งได้อ๋อเลขสองมันก็ตรงข้ามกันอ่ามันก็แค่นั้นแหละเรามาดูใครมีเลขสองบ้างนะ อ๋ออันนี้ไม่มี โอ้ยรุ่นนี้สองแปลกอ่ะคนขึ้นเลขสองกับตามาเนี่ยมันไม่ค่อยสมพงษ์กันเท่าไหร่ไม่ค่อยมาเท่าไหร่มาแต่มาช่องกลางนี่มีไหมสองช่องกลางเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสองสองช่องกลางนี่ไว้กลางคนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
เขียนเพิ่มค่ะนักเรียนใหม่
นักเรียนมาใหม่อ่ะเขียนข้างล่างเลยโอเค
นักเรียนใหม่
อ่ะเลขเลขสองเลขสองมันจะเป็นยังไงหนึ่งเป็นวงกลมไหมสองมันจะมีอะไรนะมันคู่ขนานใช่ไหมเห็นไหมสองสองฝรั่งก็เป็นไงคู่ขนานสองไทยสองไทยมันสองยึกใช่ไหม สองอะไรอ่ะ
ของไทยก็ยึกยึกเหมือน
สองหยิก
สองยึกใช่ไหม
กันก็คู่เหมือนกันนี่ไง
อ่า
อ่ายึกใช่ไหมถ้าหนึ่งนี่มันนี่ใช่ไหม อ่าหนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้สองใช่ไหมยึกเอ้ยนี่แปดไม่ใช่
สอง
ไม่ฮะสอง
สองอ่ะ
อันนี้สอง
แปดจะอยู่อีกข้างหนึ่ง
ฮะ อ๋อมันต้องมาอย่างนี้เดี๋ยวมางงง
ไป
ใช่ใช่
แต่มางง
หาง
หางมัน
หางทิ้งโค้งหน่อย
หางมันทิ้งหางมันไปอีกข้างโอเค โอเคเลขสองเป็นยังไงบ้างนะเลขสอง เรามาดูอ่าอ่าเลขสองนี่หนึ่งนี่เป็นจุดดำๆหนึ่งนี่สองนี่มันเป็นการขยายออกมานะอ่าจากหนึ่งขยายออกมาเป็นสอง
อืม
อะไรเพราะว่าพูดถึงเลขสองเนี่ยเรามันนึกถึงอะไรด้วยว่า โลกธรรมแปดอ่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีของอะไรนะ
ค่ะ
คู่กันนะ
คู่กัน
อ่า
อ่า
เหมือนกันอะไรที่มันคู่กันโลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีทุกข์มีสุขทุกอย่างมันจะเป็นของกันมีหญิงมีชายมีสั้นมียาวมีกลางคืนกลางคืนมันเป็นของคู่กัน
ขึ้นมา
ของคู่กันเรามาดู เลขหนึ่งนี่ทีแรกว่าเป็นอะไรนะ ทิฏฐิไม่ยอมไม่ฟังไม่เชื่อ
ผู้น
เป็นเป็นผู้นำเป็นอะไรอ่าอ่าเป็นตัวตัวอัตตาตัวกูเยอะใช่ไหมเลขสองตรงข้ามคืออะไรนะ
ตาม
ไม่มีอัตตา
ไม่มีความคิด
ไม่มีอัตตาไม่มีความคิดเป็นของเคยไม่เป็นตัวของเองเป็นผู้แต่ผู้ตามอ่าคือว่าไม่มีความคิดเห็นถ้าคนมีสองเยอะๆนี่เอ้าไปไหนไปด้วยอ่าช่วยสองบาทนะบางทีเวลาเราถ่ายรูปแชทอ่าพวกนี้เลขสองแน่นอนเลย
สองบาท
สองสองบาทนะถ้าคนหนึ่งกดไลค์อ่าแล้วชี้นิ้วอย่างนี้อ่าคนนี้เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งแน่
เลขหนึ่งนะถ้าชูสามนิ้วนี่แหละโอ้ยยุ่งเลยนะ
โอ้ <laughs> อยู่ห่าง
เดี๋ยวเขาบุกตำหนักเลยนะชูสามนิ้วนะสองเออนี่แหละบางทีมันคู่กันเนี่ยนะสองนี่มันอันนี้เป็นเป็นตรงข้ามกับเลขหนึ่งเลขหนึ่งเป็นยังไงระยะที่หนึ่งเลขสองก็เป็นอย่างนั้นคือไม่มีทิฏฐิไม่เป็นตัวของตัวเองอ่าอะไรอะไรแล้วก็เลขหนึ่งระยะที่สองนี่เป็นผู้นำแล้วถ้าเลขสองนี่ก็ต้องเป็นผู้ตามเนี่ยจำง่ายๆง่ายไหมเราไม่ต้องไปท่องตามหนังสือนะหนังสือนี่เราไว้เป็นไกด์ไลน์ถ้าเราเห็นหนังสือตอนหลังเนี่ยมีลูกศิษย์คนจีนเนี่ยเขาทำ
ผู้ตาม
โน้ตโอ้โหทำทำให้ตมาเล่มหนาเบิ่มเลยภาษาจีน บางครั้งคนจะมาเรียนรหัสชีวิตมาเจอหนังสือปุ๊บโอ้ยไม่เรียนแล้วต้องท่องจำเป็นหนาปึกเลยมันไม่ใช่นะมันบางทีเราไม่ต้องอะไรตอนที่อาตมาชอบรหัสชีวิตเนี่ยเพราะอะไรมันไม่ได้ท่องจำเยอะอาจารย์มีชีตอยู่ประมาณสิบกว่าแผ่นเสร็จแล้วอาตมาก็มาสรุปอีกเหลือสองแผ่นเวลาไปไหนอาตมาพยายามท่องให้จำท่องจำปุ๊บเอ๊ะมันก็ไหลของมันไปเองอ๋อตอนหลังเลยก็อันเนี้ยเลยชอบนะสองเนี่ยอ่าเป็นคือว่าเป็นผู้ตามเป็นเป็นผู้ที่ว่าอ่าอะไรนะ ไม่มีเป็นผู้ตามเป็นผู้ที่ยอมรับอะไรยอมรับหมดเลยเหมือนกันระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสองถ้าไปทานข้าวกันเนี่ยใครเราว่าใครจะเป็นผู้สั่งอาหาร
เลขหนึ่งสั่งเลขสองกิน
อ่า อ่าเลขหนึ่งสั่งเลขสองกินกินอะไรอะไรก็ได้นั่นเนี่ยมันยากตอนอะไรก็ได้มันไม่มีเมนูอะไรก็ได้นะเลขสองเนี่ยบางทีอะไรก็ได้บางทีอันนี้ได้ไหมได้ได้ที่จริงนะไม่ชอบซะอย่างไม่ชอบนะแต่ว่าเอาใจคนที่สั่งอ่ะนะได้ได้หมดแต่กินโอ้กูไม่ชอบมากอาหารเนี่ยแต่จำเป็นต้องกินละเพราะเลขสองเนี่ยบางครั้งภาษาชาวจิตนะเขาว่าเป็นคนที่พูดโกหกตัวเองเหมือนกันนะบางทีมันเราเราเราอยากจะให้คนอื่นดีใจอะไรดีใจเนี่ยแต่เราเราเลยก็พูดอันนี้เราเอาใจคนอื่นเนี่ยตามใจคนอื่นอ่ะเลขสองระยะที่สามเมื่อกี้ระยะที่หนึ่ง
ศิลปะ
อ่าระยะสามนี่เป็นศิลปะแต่อันนี้เป็นคนที่ชอบแยกแยะ ใครที่มีเลขสองเนี่ยเนี่ยมานั่งเรียนเนี่ย แค่ฟังฟังไม่ได้นะต้องจดด้วยต้องเอาปากกาจดอาตมาชอบนะชอบไป เรียนเนี่ยมันไม่มีอะไรเขามีแต่กระดาษให้จดมี เอ สี่ ให้จดจดจดไป แต่อาตมาเลขอะไรอาตมาโน่นรหัสอาตมาอยู่มุมนั่นนะอาตมาเลขสามถ้าลูกถ้าพูดเลขสามไม่ได้กินข้าวกันแน่นะ เลขสองเนี่ยคือว่าเลขสามเนี่ยใครรหัสเลขสามเนี่ยไม่ต้องจด เพราะว่าทำไมถึงไม่ต้องจดเพราะจดยังไงก็อ่านไม่ออก จดไปไม่เคยกลับไปดูอีกเลยอาตมาไปเรียนเรียนเลยมาโอ้โหตอนนั้นยุคที่ว่ายุคนี้เขาเป็นยกอัดเทปอัดอะไร แจ็คไปพอที่ที่บ้านหรือยังเขาต่อเข้าบ้านหรือยัง ไปดูว่าที่เขาว่าต่อแล้วเออ ก็น่ากะเอาต่อเก่าต่อใหม่ ต่อใหม่ก็น่าต่อน่ากะอืมครั้งครั้งต่อไปเดี๋ยวก็พอ โอเค อ่า ระยะที่สามเนี่ยคล้ายๆเลขสองเนี่ยอ่ามันคือก็ขยายความเป็นคนที่ชอบจดนะชอบเขียนและเขียนจดเนี่ยละเอียดชัดเจนอ่าอาตมามีลูกศิษย์เนี่ยที่ทำหนังสือให้อาตมาล่าสุดรุ่นที่ผ่านมาชื่อคุณเจี๊ยบ อ่าอาจารย์อาจารย์ทีแรกก็เป็นศิษย์วสสรุ่นยี่สิบเอ็ดรุ่นด้วยกันน่ะเสร็จแล้วมาเห็นอาตมาสอนนวดจักรุเอ๊ะอยากจะทำหนังสือให้อาตมา พออาตมามาดูรหัสชีวิตโอ้โหเลขสองสี่ตัวอาตมาก็เลยชวนมาเรียนรหัสชีวิตด้วยมาชวนแกมานั่งฟังนะนั่งอยู่นั่นนะที่เสาตรงที่หุ่นหุ่นอ่าอ่าอะไรนะหุ่นหุ่นหุ่นเหล็กนั่นนะแกนั่งทีแรกโปตุ้ยก็ยังไม่รู้ว่าใครนะเฮ้ย แกก็ตกใจเหมือนกันนะโปตุ้ยทำไมดุนะเลยหลังๆไปนั่งแกก็โอ้มีคอมพิวเตอร์เขียนเขียนเขียนจดๆนะหนังสือต่อไปเนี่ยอาจจะละเอียดมากนะแต่ไม่รู้เราจะเอาไปอ่านหรือเปล่ามึนไม่มึนก็อาตมาไม่ทราบแล้วนะเขาเตรียมตัวแล้วนะตอนคิดว่าน่าจะต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะได้ก็คงจะมาส่งให้อาตมากลับมาอ่านดูอีกทีหนึ่งโอ้ถ้ารับรองนะ ถ้าหนังสือเสร็จแล้วรุ่นนี้สามพันหกนี่ไม่เอาละเราต้องเปลี่ยนราคาอัพขึ้นหน่อยละ <laughs> ให้วางตลาดเซเว่นเลยนะโอ้โหแล้วเรารุ่นนั้นนะโอ้โหเราเอาแพงๆหน่อยละถ้ามีหนังสือขึ้นมานี่แบบดีเพราะอันนี้มันถ่ายสารเราต้องเก็บถูกๆหน่อยนะไม่เอาแพงต่อไปมีหนังสือละเราไม่เราไม่เก็บค่าเรียนเราเก็บค่าหนังสือเล่มเท่าไหร่ เล่มละหมื่นเก้าโอ้แพงเลย <laughs> แล้วละหมื่นเก้านี่หนังสือนี่แสดงว่าโอ้โหใครได้ไปนี่ต้องเก็บไว้อย่างดีนะห้ามยิ่งกระเพชรกับเงินกระทองเราไม่เก็บค่าเรียนแต่เก็บค่าหนังสือโอเค อ่าเลขสองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเก็บความละเอียดชอบสังเกตอะไรที่แบบว่าอ่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะจดให้อ่าหมดเลยนะอ่าสร้างสังเกตชอบนะแล้วก็อ่าเรามาดูที่สี่ ระยะที่สี่เลขสองปีนี้คือปีอะไร พูดถึงเลขสองแล้วเราปีอะไรปีเนี้ย
สองศูนย์สองสอง
มีสองกี่ตัว
สาม
สามตัว
สามตัว
สามวง
เด็กถ้าเกิดปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็เป็นคน
ฮะ
ตาม
ฮะเป็นคนตามอ่ะ
ตาม
เราเรามาดูตั้งแต่มกรา
เกตไม่มีคน
อืม
เอ้ยมกราหรือว่ากุมภาที่
ปัญหา
สองสองเนี่ยระยะสุดท้ายคือว่าอะไรนะ แยกแยะจนอ่าแยกแยะจนอะไรนะจนเห็น เห็นอะไรนะ
สัจธรรม
ดี ดีตรงข้ามอ่าดีกับอะไร
ข้าม ชั่ว ชั่ว
ชั่ว อ่า
อ้วนผอมไม่ใช่ดำ
ขาว ดำอ่า มันมันแยกจนแบบว่าเป็นพรรคเป็นพวกเลย
อ๋อ
เราเห็นไหมหลังจากปีสองพันปุ๊บสองพันสองปุ๊บเราเห็นไหมสงครามชนวนสงคราม รัสเซียกับอะไร
ยูเครน
รัสเซียกับยูเครนเป็นไงบ้าง
ชัด
เริ่มจะแยกกัน แล้วไม่พอกลางปีเนี่ยสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยูเครนเริ่มเริ่มเริ่มอะไรนะเริ่มสงบละอะไรไต้หวันกับอะไร
จีน
จีน
จีนเห็นไหมเกาหลีใต้เกาหลีใต้เกาหลีใต้
ใหม่ละ
เกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือ
เกาหลีเหนือ อึมอึมอึมกันอยู่นั่นแหละเห็นไหม
ตึงเครื่องบิน
มันมันคือว่ามันเป็นเลขสองเนี่ยมันคือว่ามันจะเอากันแบบว่าแยกกันให้ชัดเจนเลย นี่แหละว่าทำไมทำไมเลขสองในระยะสุดท้ายคือว่ามันจะเป็นคือว่าเห็นไหมเลขหนึ่งเมื่อกี้ระยะที่สี่นี่เซนส์สัมผัสนะเซนส์แต่อันเนี้ยมันต้องมันมันไม่ใช่ใช้เซนส์ละมันต้องเป็นมีเอ่อใครว่าเหตุผลให้ชัดเจนเลยอ่าคือเรียกว่าต้องแบบว่าอันนี้ แยกกันให้ชัดเจนอ่าสมมติที่ดินอ่าตอนนี้พ่อแม่มีลูกห้าคนพ่อแม่ต้องมาอะไรนะแบ่งแยกกันให้ชัดเจนละคนนี้คนโตคนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่คนละกี่ไร่กี่ไร่มันต้องแยกกันให้ชัดเจนอ่าคือว่าไม่ว่าดีไม่ว่าจะแยกจนสุดๆเลยอ่าบางครั้งครั้งบางครั้งเนี่ยคนเลขสองเนี่ยจะชอบมีพรรคมีพวก
อืม
อ่าคุณแพทย์แผนไทยนะฉันแพทย์แผนจีนนะคุณแผนตะวันตกนะอ่าคุณพรรคอ่าอ่าพรรคอ่าพรรคเพื่อไทยนะฉันพรรคพัฒนานะจะมันจะเป็นพรรคเป็นพวกอ่าเนี่ย
เป็นก๊กเป็นก๊ก
เป็นก๊กเป็นก๊กอ่ามันเริ่มจะอ่ามีอะไรล่ะเป็นนกสองหัวแล้วนกเป็นสองก๊กสองเหล่าละอ่านี่เลขเลขสองเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มแยกหนึ่งนี่ไม่แยกหนึ่งนี่
ตาม
รวมตัวกันอย่างเดียว
ไม่ชัดเจน
รวมตัวเป็นเดียว
อ่าเรามาดูยกยกตัวอย่างว่า อ่ายุคเนี่ยที่เราเกิดเนี่ยหนึ่งเก้าเก้าเก้าเนี่ยไหมหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยยุคเราหนึ่งเนี่ยเป็นไงบ้าง หนึ่งนี่เป็นไงบ้างเท่าแก่น้อยเยอะไหมเยอะเท่าแก่ร้านน้อยๆเท่าแก่น้อย เนี่ยเท่าแก่ร้านชำหงชำด้วยร้านอะไรเนี่ยเท่าแก่แบบเท่าแก่น้อยเท่าแก่ที่เป็นแบบเจ้าธุรกิจของตัวเองอ่ะ
เริ่มตั้งตัว
หรือว่าถ้าเป็นเกจิอาจารย์ไหมครูบาอาจารย์ยุคนั้นอ่ะเป็นไงบ้างเด่นองค์เดียวลูกศิษย์ไม่เด่น แต่พอมายุค สองพัน ปีเท่าแก่ใครที่เด่นๆดังๆเนี่ยเท่าแก่อะไรคนเดียวตายหมดเลย เพราะอะไรวะมันเปลี่ยนยุคละศตวรรษที่สองเนี่ยคือว่ามันต้องเป็นอะไรนะเป็นคล้ายๆว่าลูกโซ่แซลูกโซ่สเน
โล
ซายซีมาเมเกียวเซเว่นอีเลฟเว่นบิ๊กซีโลตัสอะไรอะไรที่มันเป็นแบบว่าเครือข่ายที่จับมือกันปุ๊บเนี่ย
เริ่มเป็นเครือข่าย
แยก เป็นแฟรนไชส์เนี่ยจะอยู่รอดได้ไอไอไอร้านเล็กๆเนี่ยเปิดไปเถอะตาย ต่อไปเนี่ยของเราเราก็ต้องเปิดแฟรนไชส์ละ ชายชายไหนชายนนชายนี่ชายสองมามีเกี๊ยวหรือว่าชายสามแล้วว่าถนอมรหัสชีวิตอะไรแต่มาคิดนะเนี่ยที่ว่าเอ๊ะต่อไปเราจะต้อง
เปิดสาขา
พยายามรวมตัว
ขยาย
เราเห็นนามบัตรที่กองอยู่หน้าทีวีไหมตอนนี้ลูกศิษย์อาตมาหลายคน
อ่า
ขยาย
นะอาจารย์ขอนามบัตรที่จริงไหนอาตมาก็สงสารคนที่ออกบัตรออกนามบัตรให้โอ้คุณอะไรนะหนูเล็กรุ่นที่ผ่านมาเป็นดีไซเนอร์ระดับเป็นพันพันล้านเหมือนกันนะอ๋อมาออกแบบให้เนี่ยโปสเตอร์นี่ก็ออกแบบให้
สีม่วง
อ่าสีม่วงเพราะอาตมาตอนนี้อาตมาเป็นศิษย์วสสไงอาตมาก็เน้นม่วงไว้ก่อน
อ๋อ เอ
แล้วมาสายเดียวกันเรามีแบ็คเราเรามีฮะ
อว่า นึกว่าจะเป็นเพราะมาก
พระอาจารย์คะ มีคนใน
คืออะไร
Facebook บอกไม่มีเสียง
เออไม่มีเสียงอ่ะเขาไม่ได้จ่ายตังค์อะไรไม่ได้ฟัง
มันมันต้องเสียบ
ไม่ไม่สงสัยไมค์
ไม่
ไมค์มันหมดแล้วกัน ไม่บางทีไอ้ Facebook มันเห็นเราเอาไลฟ์บ่อยมันมันเข้าใจอยู่เพราะว่ามันปิดเสียงเรามันปิดมองเห็นมัน
อ๋อ มันก็เลย อะไรสกัดกั้น
ว่าเอ้ยไอ้นี่มันมาขายของเนี่ย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วนะอ่าโอเคได้ได้โอเคเอ๊ะถึงไหนแล้วเมื่อกี้ อ่าเนี่ยออกอ่าเนี่ยออกสีอ่าสีม่วงอ่าแล้วออกแบบอะไรฮะเอ๊ะแต่มาก็สงสารแกออกแบบให้หลายคนอ่ะอย่างนั้นก็แต่มาจ่ายให้ก็แล้วทำไปห้าร้อยแผ่นพี่สาวพี่เงินนั่นก็อยากได้นำบัตรมันก็ออกแบบให้ก็แถมให้ห้าร้อยแผ่นแล้วก็ใครนะคุณลงมาช่วยลงครัวเอ้ยก็ทำออกให้ห้าร้อยแผ่นเฮ้ยแต่มาเกาหัวแล้วกี่คนนะเออของแจ็คอ่าของแจ็คอีกคนหนึ่งไอ้แจ็คยังไม่
สามสี่
อ่าหมดละ
เสร็จเพราะว่าเอออันนั้นเออแต่อีกเจ้าหนึ่งนี่มาเลี้ยงอาหารเช้าแต่มาไม่รู้จะให้ไม่ให้ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนยังไม่เสร็จถ้าเสร็จเขาให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นตกละแผ่นละบาทครึ่งนะดูถ้าใครจะเอาเนี่ยต่อไปเราทำเฟรนไชส์แล้วอ๋อมองบานบัตรโอ้อันนี้ศิษย์อาจารย์ถนอมเนี่ยรู้แล้วสไตล์เดียวกันนวดถนอมสุขภาพเนี่ยเดี๋ยวเราหรือว่ามีถอดรหัสชีวิตนะเนี่ยแต่
แบตหมดอีก
โอ้ยแบตหมดอีกให้มากินข้าว
อ๋อ
พอดีเลยค่ะเอายัง
ไม่มี
เอาสองให้หมดก่อนนะคะ
โลโลโล เอ๊ะไอ้แจ็คเอาเอาสถานที่เป้ตู้ใส่อะ อยู่อยู่ตั้งข้างอ่ะ
แล้วจะเสีย
ไฟหมดเร็วจัง
เออเนี่ยน้ำไหลไฟดับน้ำน้ำมาแล้วนะน้ำ
การงาน
เอาน้ำมาแล้ว
มาเลยแต่ไฟดับเออน้ำมาแล้วแต่ไฟดับ
ต่อไปการงาน
อยู่ข้างๆกันอยู่ข้างๆโอเคต่อไปการเอาเอาสุขภาพก่อน
อ่ะสุขภาพ
เรามาเรามาเรียนเนี่ยเราเน้นสุขภาพ สุขภาพนี่ กระดูกสันหลังหนึ่งแล้วก็เข่าขาข้อเท้า สองนี่สายตานะสายตากับมือข้อมือข้อศอกข้ออะไรอาตมาก็เหมือนกันนะก็อยู่ตรงข้างๆนะที่สายไฟทั้งนั้น ข้างอ่ะเออนะ เออสายตา สายตาเนี่ยอาตมาดูหนึ่งแว่นสองแว่นสามแว่นนะนั่นก็ใส่แว่น
หนูก็แว่นเนี่ย
นะแว่นหายไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ใส่
คอนแทคเลนส์ มีไหมใครใครที่มีเลขสองถ้าสองแว่นปลายนี่สามารถต้องระวังสายตาไว้นะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยสอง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 สี่สองสอง
แต่ว่าหลังตรงมากเลยหลัง
โลโลเลขหนึ่งเปิดก่อน
หลังเข่า
สองนี่คือว่าสายตานี่จะมีปัญหาสายตาเอียงสายตาอาตมาก็สายตาไปแล้วเนี่ยถ้ามองปิดข้างเนี่ยเห็นพวกเราเบอร์เบอร์ข้างนี้ไม่ชัดถ้าข้างนี้ก็ชัดอยู่
ว่าต้อกระจกว่า
ไม่รู้เป็นตาอะไรแต่มาเขาพอดีไปตัดตัดแว่นเขา
ว่า ถ้า ถ้าข้างหนึ่งถ้าเบอร์เบอร์นะ
เออ
เหมือนขุ่นขุ่นขาวๆอ่ะ
เออมันมันมองไม่ชัดอะมองมองมอง
อ่ามันคือมันจะแบบว่าแบบลางๆคล้ายๆหมด
เออใช่ใช่ใช่เห็นคนเนี่ยแต่มัน
ต้อกระจก
ต้อกระจกอ่ะอ๋องั้นตามาต้องไปเช็คละ
มัน ต้องไปเช็คแล้วก็ไป
เช็ค เออต้องไปเช็ค
แป๊บเดียวเองฮะ
แล้ว
ขูด
ขูดแป๊บเดียวก็ก็ก็ชัดแล้วใช่ไหม
ทำมาแล้ว ใช่ฮะพักอยู่เดือนหนึ่ง
อ๋อโอเค ได้
ใช่เขา
เหรอ
ก็เหมือนเปลี่ยนมั้งเออคือเขาจะขูดแต่กับตัวเก่าออก
ไอ้ที่ไอ้แค่สองก้อนลืมไปพูด
มันลืมมันลืมเอามาไอ้เนี่ยสองก้อนหนึ่ง
เหมือนเดิมนะโอ้ดีกว่าเดิมอีก
อ่าโอเคสายตาข้อมือต่อไปเมื่อกี้สุขภาพอ่า
สุขภาพ การงาน
แล้วอะไรต่อ ไม่ว่าตาสั้นตายาวตาข้อ
สุขภาพ
ตาเอียง
มือมือเคล็ดมือเดี่ยงอ่าเหมือนกัน
เอาข้อมือ
มือขวาเป็นเรื่องของสวรรค์มือซ้าย
การกระท
เรื่องของคนอ่าเรื่องการมือมือซ้ายเรื่องของคนเรื่องเรื่องการงานโอเคต่อไปการงาน เลขสองนี่ ต้องใช้มือทำงาน
ำโอ้โหพี่รถพี่รถ
โอ้
ฮะ
คิดถึงพี่รถ
ใช่ไม่ว่านวดอะไรงานที่จิ๊บจิ๊บจับจับงานที่อะไรเคาะแป้นอ่ะงานที่เป็นเลขาเนี่ยผู้นำไม่ใช่เลขหนึ่งผู้นำสั่งสั่งเดี๋ยวเลขสองเนี่ยเลขา
อุ้ย
เออมัน จด
เป็นคนจดเป็นคนทำเกี่ยวกับคีย์คอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยอะไรละเอียดละเอียดเนี่ยเป็นคนวางแผนอ่ะอยู่ข้างหลังเบื้องหลังมันไม่ค่อยออกหน้ามันก็ต้องอยู่อะไรนะเป็นคนเขียนโครงการโปรเจกต์
จด อยู่ด้านหลัง
งานอะไรที่เป็นกับใช้มือทั้งหลายเนี่ยคือว่า งานออฟฟิศงานอะไรเนี่ยพวกนี้จะไม่ค่อยชอบเปลี่ยนแปลงนะจะอยู่อย่างนั้นแหละดูแล้วก็พวกนี้ รอแต่ฟังคำสั่งเลขสองเนี่ยเลขหนึ่งนี่สั่งเลขสองนี่ทำ บางทีเลขสองมันก็ไม่ยอมนะ แต่มันก็อดทนกูต้องทำมาเพราะกูเป็นเลขสองเออทำไมกูต้องทำไมต้องมาใช้กูตลอดเลยเพราะกูมันก็กูเป็นเลขสองเป็นลูกน้องเขาอะ
คิดคิดไปแต่มือแต่ก็ยังต้องทำได้แต่คิด
เออต้องต้องต้องทำเออได้แต่คิดเนี่ยเออเมื่อไรกูจะเป็นผู้นำสักทีแต่ไม่แน่เวลามันถึงปั๊บเนี่ยมันต้องฝึกเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำนะงานอะไรที่เป็นลูกน้องคนอื่นเนี่ยแล้วก็เวลาเราเราเป็นเฒ่าพุงเฒ่าแก่เราเป็นบอสเราเรารวยเราเงินเราจะจ้างคนเนี่ยเราต้องหาเลขสองนะ มาเป็นแม่บงแม่บ้านซักพงซักผ้าซักครัวอะไรต้องใช้เลขสอง
หาเบอร์สอง
อ่าใช่แต่ถ้าเราเอาเลขหนึ่งมาเป็นผู้จัดการนะตายเลย
อีก
ปวดหัวเลยมันจะมาสั่งเราเฮ้ย
อีกนั่นก็จะไปทำสั่งให้เราทำเอง
เอ่อสั่งให้เราทำอีกอ่ามีนะลูกศิษย์มาที่สิงคโปร์นะเขาเขาโอ้บ้านหลังใหญ่มากเขาเขาเขาจะเอาอ่าอ่าพนักงานเขาอะไรนะคนใช้จากอินโดจากอะไรมาเนี่ยเขาเช็คดูก่อนเขามาอาจารย์อาจารย์เอาขอแนวพันเดือนปีเกิดคนนี้ได้มั้ยคนนี้ได้ไหมโอ้ไปที่แรงงานเขามาให้อาตมาโอ้อาตมาคนนี้ไม่ได้แล้วคนนี้ไม่เอ๊ะมันตรงจริงนะคนที่เป็นเลขหนึ่งนะแกเจอนะโอ้โห
แม่บ้าน
บอกมันปุ๊บมันตาขวางเลยมันไม่ทำแล้วมันตาขวางใส่โอ้มันจะฆ่าเนี่ยตอนหลังนี่ไม่เอาแล้วแกว่าเอาเลขสองมาคนนี้ใช้ได้อ่ะแกก็เอาคนเลขสองมาทำแม่บ้านทำอะไรเออเนี่ยต้องต้องระวังต้องดูนะถ้ามาเป็นถ้าเราเราอยากเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเราต้องหาเลขสองมาเป็นลูกน้องเพราะงั้นถ้าหาเลขหนึ่งมันตีหัวเราตายข่มเราอยู่ต่างหากนะโอเค การงานเสร็จแล้วสุขภาพไปแล้วความรัก อ่าความรักเลขสองเนี่ยเป็นเลขความรักที่ว่าอ่า เอ่อไม้ไม้ไม้รักจริงเมื่อกี้รักเดียวใจเดียวใช่ไหมเลขสองนี่รักจริง
รักจริงหวังฟัน
อ่า รักจริงนี่แบบว่า
รักนิรันดร์รักจริง
แบบว่ารักนิรันดรอะตาบ อะไรนะที่ว่าฟ้าดินสลายโอ้โห
ฟ้าดินสลาย
โอ้โห
คนคน
ไม่มี
ไม่มีใช่นะยุคนี้ยุคนี้นะยุคสองพันปีเนี่ยแปลกนะคนคนแต่หาแต่รักจริงรักจริงแต่รักจริงเนี่ยไม่มีรักจริงว่าดินฟ้าดินสลายเนี่ยไม่มี
ไม่มี รักจริงหญิงรักชาติ
ใครใครที่เคยมีคู่มีเลขสองนะอย่าไปเลยยุคสองพันเนี่ยเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวลาเดี๋ยวแต่งเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวใหม่ยิ่งประเทศญี่ปุ่นประเทศสิงคโปร์ไต้หวันอเมริกาเนี่ยโอ้ยแต่งแบบแต่งแต่งเลิกเลิกอาตมาไปเนี่ยอาตมาถอดรหัสชีวิตเนี่ยอาตมาเกาหัวเลยโอ้ยทำไมชีวิตวุ่นวายนะดูเห็นอาตมาเลยไปเห็นชีวิตครอบครัวต่างประเทศเนี่ยอาตมาไม่กล้าเลยนะไม่ว่าอยู่เดียวๆเนี่ยมาหารักจริงไม่มีแล้วนะใครจะหารักจริงเลขสองไม่มีนะจะเหมือนกับคนแก่เมื่อก่อนนะนะอยู่กันตั้งอายุตั้งแต่เนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบผมงอกผมเงาหายากจริงๆนะคู่
ไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่มี
ฮะ ไม่มีเนาะเราเห็นนะรักจริงนี่หายากจริงๆอ่ะมัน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 สื่อสารมันง่ายอ่ะเนี่ยคุยกันติ๊กต็อกติ๊กต็อกเนี่ยพิมพ์เนี่ยไป
ได้แล้ว
ได้ละอ่าเออไปไหนมันไม่ได้ละฮะอืม
ได้อะไรคะ
โอ้ย
นั่นนะ
อย่าไปคิด <laughs> อย่าลาม
อืม โอเคเลขสอง เมื่อกี้เลขหนึ่งนี่ใช้ตีนสัมผัสใช่ไหม
คือ
เลขสองนี่ใช้มือสัมผัส เวลาไปไหนกันจะจูงมือกันตลอดนะโอ้โหมันทำไมเหมือนกับมือมันติดกาวหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ปล่อยวางเลยแต่เมื่อไหร่ความรักมันจืดจางปุ๊บมันก็มาจับมือจะจูงเขาไปปุ๊บมันก็สละเฮ้ยโตแล้วทำไมไม่จับมือเนี่ยไอ้ห่าทำไมตอนรักกันใหม่ๆนี่จับมือจูงแขนกันแต่พอไม่อยากจับมือจูงแขนกันปุ๊บก็แสดงว่าเรารู้ละมันเวลามันต่างคนต่างไปละเออไซโยนาระ
อืม
bye bye ละเออนะ แต่ถ้าเหมือนกันตอนรักใหม่ๆเนี่ยเลขเลขหนึ่งนี่ต้องเป็นฝ่ายนะนะที่บอกว่าฝ่ายจู่โจมฝ่าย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 
ตีตี
active แต่เลขสองเนี่ย ไม่ต้อง active เลยแค่ส่งสายตาไปพอละสมมติว่าชอบใครปุ๊บจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดโอ้โหไฟช็อตเลยคนนั้นขาสั่นเลยโอ้โห
โอ้
โอ้ยขาสั่นเลยเหรอ
เราเคยเจอกันที่ไหนเนี่ยชาติที่แล้วหรือเปล่าโอ้โหโอ้จริงๆนะเอามาที่ที่เพลงมันเทียนมีมีนี่เซียวแต่เทียนมีมีโอ้ที่ไหนเจอกันเนี่ยเอาใจม่งลีอะไรไปในความฝันอะไรเนี่ยเลขสองนี่คือว่าสายตาอ่าสายตานี่จะเป็นเป็นเพชฌฆาตมากอ่าดังนั้นนะคนที่มีเลขสองอย่าไปมองอย่าไปอะไรส่งออกไปทางสายตาถ้าส่งออกไปสายตาปุ๊บเนี่ยอาจจะไปสะเทือนหัวใจคนนั้นปุ๊บเนี่ยเพราะว่าประตูเอ่อจะอะไรนะตาเป็นประตูของอะไรนะ
เอาหัวใจ
หน้าตา
หัวใจ
เป็นหน้าต่าง
หัวใจบางทีรักไม่รักเนี่ยเรามองตาเขารู้เลยละเขาส่งขึ้นมาฉันรักคุณนะฉันจะอยู่กับคุณตลอดชีวิตนะอะไรปุ๊บอ่าเสร็จเลยอยู่ๆเขามาเข้ามาหาในชีวิตเราเลยอะไร
เหมือนหน้าต่าง อ๋อ
บางทีมันมันอันนี้แหละบางทีมันส่งสายตาไปบางทีมันถึงกันนะเลขสองโอเคการเมื่อกี้ความรักการงานสุขภาพพระ
ความรัก
นี่เจ้าแม่กวนอิมอันนี้แล้วก็เป็นอีกปางหนึ่งเจ้าแม่กวนอิมไม่รู้ปางอะไรชื่ออะไรเนี่ย เจ้าแม่กวนอิม อ่าต้องทางที่ดีต้องพันตาพันมือด้วยปางนั้นอ่ะ เจ้าแม่กวนอิมพันตาพันมือเพราะเจ้าแม่กวนอิมนี่เป็นศาสตร์อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์ของถ้าเป็นสายมันมี พระเราจะมีสายเลยนะ สายสารีบุตรใช่ไหม สารีบุตรกับพระสายโมคคัลลานะใช่ไหม
โมคคัลลานะ
อ่าอันเนี้ยมันจะออกเป็นสายสายพระสารีบุตร สายพระสารีบุตรสายปัญญา
เก่งเก่ง
สายปัญญาไม่ใช่สายอภินิหารในการเราดูเรียนเรื่องเกี่ยวกับเก่งตัวเลขเนี่ยต้องต้องไปทางปัญญาต้องแบบว่าเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยทะลุปูโป่งไปเลยเหมือนกันเราถ้าเราเรียนตัวเลขทะลุไปหมดนะปุ๊บมองอะไรทะลุหมดจับอะไรมาประเด็นอะไรมาพูดอะไรอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยทะลุปูโป่งได้หมด เบอร์โทรเลขรถเลขอะไรเนี่ยมันทะลุไปหมดเดี๋ยวดูถ้าว่างๆเนี่ยเดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวให้โปรตุ้ยมาคุยนานหน่อยจะคุยเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเลขมันเชื่อมได้หมดเลยต่อได้หมดเลยเนี่ยอะไรนะสายปัญญาคนที่มีปัญญาปุ๊บเหมือนกันมันมันมันเข้าใจมันมองอะไรเห็นทะลุปุโป่งหมดนะ โอเคแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมพันตาพันมืออ่าแล้วก็ถ้าเป็นสายคิดก็พระอะไรแม่มาริยา
พระแม่มาลี
พระแม่มาล
พระแม่มารีพระแม่มารีที่เป็น
ี มาริยา
อ่าเยซูนะเป็นเอ๊ะภรรยาแม่ของพระเยซู
เป็นแม่
เป็นแม่ใช่ไหมพระแม่เนี่ย
แม่แม่พระเยซู
ก็ไปไหว้ได้แล้วก็เกี่ยวกับหรือว่าคนที่เป็นเพศแม่ที่ว่าอะไรทำไมอะไรพวกอะไรนะ แม่อะไรแม่ชีอะไรที่เป็นเอ่อ
สันสนี
แม่
สัสนี
ไม่ใช่แม่ชีสันสนีแล้วแม่ชีอะไรซารีน่าไม่ใช่ซารีน่า
ไปแล้ว
อ๋อ
ลิซ่าไม่ใช่ลิซ่านะไม่ใช่นะ
อันนั้นแบ็คพิงค์ค่ะ
อ่าอันนั้นไม่ใช่ลิซ่านะ
แม่แม่แม่ชีเทเรซ่า
เซรีนาเทเรซ่า
คาเลซ่าเออเนี่ยพวกนี้ไปไปอันนี้ได้เออใครที่แบบว่าเพศแม่อ่าคือว่าเพศแม่เอ่ออันนี้แหละเพศเพศเป็นเพศแม่นี่ได้หมดเลยเลขสองเพราะว่าเลขหนึ่งนี่เป็นเพศพ่อเลขสองนี่เป็นเพศแม่เป็นเป็นอินเป็นเลขอ๋อเมื่อเมื่อเช้าเราลืมบอกหนึ่ง
ไม่นาคได้ไหม อ๋อ หยินหยาง อ่า
สามห้าเจ็ดเก้าอันนี้เป็นเลขเลขหยาง เป็นเลข active
เนี่ย
ถ้าเลขลบนี่สองสี่หกแปดนี่เป็นเลขหยินอ่าอันนี้เป็นหยาง
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเป็นหยาง
อ่าเป็นหยางใช่อันนี้เป็นหยิน
เอาเลขที่
อ่า
สองสี่หกแปด
เลขหยินอันนี้จะต้องแอคอันนี้ต้องโดนกระทืบไม่ใช่โดนโดนโดนผลักโดนดันโดนถีบมันถึงจะนี่อ่าอย่างเลขหนึ่งเนี่ยสั่งเลขสองทำอ่าจะเป็นอย่างนี้มันจะตรงข้ามกัน
อ๋อตามเดินตาม
โอเคเลขสองมีอะไร
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วอ่ะโอ้เที่ยงพอดีเลยทำเวลาได้ดีอ่าเลขหนึ่งนี่เปรียบเสมือนอะไรนะพระอาทิตย์นะ
ขึ้นสองเลยจันทรา
อ่าเลขหนึ่ง เลขสองนี่พระอะไร
อาจารย์
พระจันทร์อืม เลขถ้าธรรมชาติเนี่ยเลขสองนี่พระจันทร์เราดูพระจันทร์นะโผล่มาไม่โผล่มาคนก็โอเคแต่พระอาทิตย์เนี่ยแสดงว่าใครมีหนึ่งสี่ตัวก็มีพระอาทิตย์กี่ดวง
สุริยจันทรา
สี่ดวง
สี่ดวงเลยร้อนไม่ร้อน ไปไหนทั้งร้อนทั้งแรงทั้งเด่นกับเพื่อนเลยแต่ไอ้เลขสองเนี่ยไม่เด่นไม่แรงไม่อะไร
สองฝั่ง
เฉยชาเนี่ย
นี่ละค่ะ
ไม่ค่อยอันนี้แล้วก็เลขสองเนี่ยเป็นไงไปที่ไหนจะเข้าคนได้ง่าย
อืม
บางครั้งที่ภาษิตว่าเข้าเมืองตาเหลียว
เร็วตา
ต้องหลิวตา
เนี่ย
ตาม
ตาม
เลขสองเนี่ยเหลียวตาตามเนี่ย
เขา
เขาจะไงไปไงไปด้วยเขา โอเคไหมเดี๋ยวเอาบ่ายโมงเนาะดีไหมบ่ายโมงเดี๋ยว มานี่ต่อ บ่ายโมง